สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะพี่เฟื่องจะพาน้องๆทุกคนนะคะ มาประดิษฐ์นกจากไม้ไอติมกันค่ะ เพื่อที่ว่าน้องๆเนี่ยนะคะจะได้จดจำกันนะคะ ว่าพระเจ้าเนี่ยทรงห่วงใยนกบนอากาศมากแค่ไหนนะคะ พระเจ้าก็ทรงห่วงใยเราด้วยเหมือนกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ อย่างแรกเลยก็คือจะมีไม้ไอติมนะคะ ไม้ไอติมพี่เฟื่องจะแจกให้ทั้งหมดคนละเจ็ดแท่งนะคะ แล้วก็สีนะคะสำหรับระบายค่ะ มีกาวค่ะ เออเป็นกระดาษ ตัวนี้กระดาษเนี่ยพี่เฟื่องจะให้เป็นแบบกระดาษที่ยังไม่ได้ตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เด็กๆไปตัดเองนะคะ เป็นวงกลม แล้วก็จะมีลูกตาปลอมนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่านะคะ ก็อย่างแรกเลยเราจะเอาไม้ไอติมหกไม้เนี่ยค่ะ มาระบายสี ให้เด็กๆระบายตามที่เด็กๆชอบเลยนะคะ แต่ว่าพี่เฟื่องอยากระบายสีนกก็จะเป็นระบายสีเหลือง สีนกสีเหลืองนะคะ ระบายให้ครบหกไม้เลยนะคะ เด็กๆทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยนะคะ ระบายไปเลยค่ะ ระบายไม่ยากนะคะ ระบายง่ายมากโอเคมาพี่เฟื่องระบายครบหกไม้แล้วนะคะ ทีนี้ใช้กาวเนี่ยค่ะ ติดตรงสันของไม้ไอติมนะคะ ติดตรงสันของไม้ไอติมเลย มองเห็นไหมเนี่ย ติดให้ครบหกไม้เลยนะคะ เอามาประกบกันข้างๆแบบนี้ แล้วก็ติดต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนครบหกอัน แล้วก็รอให้กาวเนี่ยนะคะ แห้ง อุ๊ย อันนี้ออกมาเยอะ โอเค พี่เฟื่องติดครบหก หกไม้แล้วทีนี้รอให้กาวมันแห้งนะคะ เด็กๆ ทีนี้กระดาษที่เราตัดเตรียมไว้เนี่ย ระหว่างที่เรากาวแห้งเราไปตัดกระดาษรอนะคะ แล้วก็พอตัดได้กลมๆแล้วนะคะ ให้เราพับครึ่งค่ะ พับครึ่งแบบนี้ เสร็จแล้วก็ตัด ใช้กรรไกรตัดตรงกลางเลยค่ะ ให้มันได้ครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่เราจะเอามาติดเป็นปีกนกค่ะ อ่า แบบนี้นะคะได้มาแล้ว นี่พี่เฟื่องตัดไว้สำหรับทำผมด้วย เสร็จแล้วนะคะ ระหว่างรอแห้งเนี่ย ให้น้องๆนะคะ เขียนข้อท่องจำใส่ไว้ค่ะ เขียนไว้ในกระดาษที่พี่เฟื่องแจกให้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาติดตรงนี้กันค่ะ ติดลงไปนะคะ เดี๋ยวพี่เฟื่องจะติดด้วยกาวสองหน้านะคะ แบบบาง นี่พี่เฟื่อง ใช้กระดาษแบบ reuse มานะ เนี่ยค่ะ ติดลงไปเลยค่ะ ติดข้างหลังด้วยนะคะ ปึ๊บ แบบนี้ อ่า ทีนี้เราจะได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะมาติดปีกนะคะ ติดข้างหลังให้ได้แบบนี้ ปึ๊บ ติดสองข้างแบบนี้ โอ้พี่เฟื่องหยิบไม่ขึ้น ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ เราก็จะได้ปีกนกออกมา เราติดกันเลย อ่าพี่เฟื่องจะติดผมให้ ให้พี่นกน้อยหน่อยนึง ปึ๊บ นี่แล้วก็จะได้นกที่มีผมแล้ว จากนั้นนะคะ ลูกตา เราก็จะแปะลูกตาไว้ แปะสองข้างเนาะ นกต้องมีตาสองข้าง ปึ๊บ กาวไม่ต้องใช้เยอะนะคะเด็กๆ เพราะว่ากาวมัน เดี๋ยวมันจะแห้งช้า เราขาดอะไรไปคะ เราขาดปากนก ต้องเอาสีส้มวาดปาก โอเคค่ะ ทีนี้ไม้ไอติมแท่งสุดท้ายนะคะ ไม้ที่เจ็ด ไม้ที่เจ็ดนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเป็นด้ามจับนะคะ เด็กๆ เราก็จะติดกาวนะคะ ติดไปข้างหลังเลย ปึ๊บ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามารอกาวแห้งกันนะคะ ทีนี้พอกาวแห้งเรียบร้อยแล้วก็จะได้พี่นกน้อยนะคะ แล้วก็จะมีทั้งข้อพระคัมภีร์เตือนใจแล้วเราสามารถเอาพี่นกตัวนี้เนี่ยไปเป็นที่คั่นหนังสือก็ได้นะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะ ขอให้เด็กๆตั้งใจทำนะคะ แล้วขอพระเจ้าอวยพรเด็กๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ